เอ๊ะ แปลกๆฮะ ทำไมมันไม่มีเวลาบอก <laughs> เวลาอีเวนต์อะแป๊บนึง มาแล้ว ไม่มีเวลาบอกมันก็มาเองเลยครับ <laughs> เอาล่ะฮะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Grow the Garden กันอีกแล้วนะครับ เราก็ ไม่ได้ทำมา1อาทิตย์แล้วมั้งที่ผมพอจำได้ ซึ่งในวันเสาร์ก่อนเขาได้มีการอัปเดตมาใหม่ครับ นี่พระจำอะไรนะ เขาเรียกว่า พระดี ส่วนตรงนู้นพระชั่วหรือเปล่า หากผู้เพียงขอไปทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่ามันดูแตกต่างกันมากเลย สีนู้นคือสีแดง สีนี้คือสีขาวเนี่ยไหม ป้ายนี้เหมือนเขาจะบอกคร่าวๆว่า เพิ่มเลเวลต้นไม้ของคุณทุกๆ1ชั่วโมง มันจะ refresh และ มอบผสมกลายพันธุ์ที่เสื่อมเสียให้กับคุณ กลายพันธุ์เสื่อมเสียเหรอ แล้ว หลวงพ่ออะไรพันธุ์ผมคืออะไรอ่ะ อันนี้เขาให้ ผลไม้ที่ต้องการข้าวโพดหวาน2กิโล แต่ต้องเป็นกลายพันธุ์ฤดูนี้นะฮะ อันนี้เป็นฤดูอะไรเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอไปแปลภาษาแป๊บ อ๋อ เป็นฤดูความเงียบสงบฮะ มันก็เหมือน2อันนะสิ แต่รู้ไหมมันแตกต่างกันยังไง กลายพันธุ์ความสงบตรงนี้นะฮะ จะเป็นสีแดงนะครับทุกคน แต่อันนี้มันจะสลับไปสลับมา แต่ว่าตอนนี้มันเป็นฤดู ตอนนี้มันเป็นอีเวนต์ของ พระสีขาวคนนี้นะฮะ นี่เห็นไหม เป็นพระสีขาว แต่สีแดงยังไม่เริ่ม นี่ไง สีแดงเริ่มแล้วอยู่อย่างนี้ นี่ มันมาแล้ว เอ้า ไปอยู่ฝูงคนอื่น <laughs> ผมก็เล่นใน Grow the Garden ในโทรศัพท์นะฮะ ก็แบบไม่อะไรมา แล้วก็มีกิจกรรมหมาจิ้งจอกด้วยนะฮะ ใส่ผลไม้กลายพันธุ์ให้ครบทุกช่องนะฮะ จะมีช่องสีแดงกับช่องสีฟ้า สีฟ้าก็เป็นอีเวนต์ของพระขาวคนนี้นะฮะ ส่วนสีแดงอันนี้เป็นพระแดงคนนี้นะครับทุกคน ใส่อย่างละ5ช่อง พอเราใส่ปุ๊บ หมาจิ้งจอกก็จะให้ของให้กับเรานะ ซึ่งของมันคืออะไรเหรอ นี่ เรามาที่ตรงอันที่3ก่อนนะครับ ว้าว เนี่ยเหรอ เป็นของรางวัลใหม่ เฮ้ย ตัวนี้อยากได้ เป็นหมาจิ้งจอก มีประวัติอ่านไหม เหมือนน่าจะไม่มีนะ 34.5% เขาเรียกว่า แมว มันเป็นแมวอะไรเนี่ย แมวอะไรครับ เดี๋ยวนะ มาเนกิ เนโกะ อ๋อ มันคือแมวกวัก อันที่2 เดเฟิร์น อ๋อ เป็นดอกไม้ ส่วนนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ เป็นตัวประหลาดเหรอ มันเป็น โคดามะ เป็น monster เหรอ ส่วน 4.5% ผลไม้ที่เหมือนอ้อยเป็นลักกิแบมบูน หมาจิ้งจอก คัตฟินนะ คาฟุโนะที่เสียหาย อะไรวะเนี่ย ส่วนดอกไม้ 1% บรูนอันเงียบสงบ ซึ่งช่วงเวลาว่างที่ผมผ่านมาเนี่ย ผมก็นั่งเปิดไข่มา 2-3 หรือไม่ก็ 4-5 ฟองแล้วครับ เพราะว่าผมกลัวมันจะเสียเวลาไง ผมเลยมาเปิดล่วงหน้าเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าผมได้ตัวอะไรมามั่ง ก็อยู่ในนี้เลยนะครับ แต่ขอวางไข่ก่อนละกัน มาขอเปิดไข่เปิดกล่องก่อนดีกว่าครับไม่ต้องการเสียเวลากันแล้วอันดับแรกขอเปิดไข่ผึ้งก่อนอยากเปิดมานานแล้ว มาเปิดเลย ได้อะไร ได้อะไร โอ้โห ตัวเบลเริ่มเชียวเราก็มีตัวเล็กแล้วนะ มาต่อไปเป็นไข่แมลง เปิดครับ อะไรอ่ะ ได้อะไรเฮ้ย เฮ้ย ตั๊กแตนยงโยก <laughs> เฮ้ยได้ตั๊กแตนครับเปิดโมเดลได้โมเดลอะไรมั่งเปิดไปเลยโอ้โหได้ลินจาสีขาว ลินจาขาวนี่มันเป็นระดับหายากหรือเปล่าลินจาดำ เปิดตรงนี้อะเปิดไข่อันนี้เปิดของรางวัล อ๋อได้เป็นที่กองน้ำ เขาได้ไม้ไผ่กองน้ำ ได้โคมไฟ มาโมเดลได้โมเดลอะไรโมเดลลินจาเหมือนเดิม มาเปิดตรงนี้ด้วยได้ผึ้งเหมือนเดิมครับ อ่ะนี่มีลิงอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งเปิดไข่ เงียบสงบมาแล้วก็คาบิบาร่าเพิ่งได้วันนี้เลยครับเดี๋ยวมาอ่านทีเดียวเลยปลาทองปลาทองก็ไปซื้อมาจากร้านค้าอีเวนต์มานะครับ ไข่ปู นี่โอ้โหได้ลิงเยอะมากเลย อ่ะทุกคนผมมีอะไรเซอร์ไพรส์นะทุกคนนะ เรามากดที่จบหมายใช่ไหมแล้วก็กดไปที่อันที่สอง ปึ๊บสวนหายสวนกูหายหมดแล้ว <laughs> มันเป็นอีเวนต์ใหม่เอ้า เดี๋ยวก่อนผมลืม นี่มันเป็นช่วงอีเวนต์โอ้ยเวรกรรมแล้วเรื่องแรกผมก็นึกว่าคนอื่นเขาไปถอนต้นไม้มาหรือเปล่าความเป็นจริงคือไม่ใช่เลยนะครับ มาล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 าเร็ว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 ลาลาลาโอ้โหมันไม่กลายพันธุ์ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาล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 าไม้ไผ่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 อยู่นี่ไง ผมต้องการกลายพันธุ์มาก ลดครับลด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 โอเคไปที่กลายพันธุ์ตรงนี้พอแล้วนะตัวแรกขอเอาเป็นเจ้าตัวนี้นกกระเรียนโอเคนกกระเรียนทันโช ฟิลุเป็นสัตว์ในตำนานทำสมาธิเป็นเวลา10วินาทีผลไม้ที่ใกล้เคียงในระยะเวลา15มีโอกาส 5.9% ที่จะกลายพันธุ์เป็นความเงียบสงบทุกๆวินาทีอุ้ยไอตัวนี้มีประโยชน์สุดๆเลยคานุกิไม่ใช่แรคคูนนะครับมันคือฮานุกิ ฮานุกิเป็นสัตว์ในตำนานทุกๆ10นาทีก่อให้เกิดความเดือดร้อนทำให้การกระทำต่างๆแบบสุ่มในสวนของคุณ อ๋อคือมันสร้างความวุ่นวายอะเหรอ ฮิโฮฟารุระดับหายากตราบใดที่คุณมีบ่อน้ำพุร้อนในสวนของคุณ สัตว์เลี้ยงจะอาบน้ำในบ่อนั้นและเพิ่มค่าพาร์ทฟัดฟิมอะไรนะพาร์ทฟิมของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กน้อย บ่อน้ำเหรอ30เหรียญจะไปหาจากไหนวะเนี่ย30เหรียญ ย้ายได้ไหม กลับไปเหมือนเดิมแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตกใจหมดเลยครับทุกคน นึกว่าแมปจะหายไปแต่ที่แท้มันแค่บันทึกไปอีกโหวตหนึ่งโหวตหนึ่งนะครับ มีโหวตใหม่กับโหวตเก่า อันนี้คือโหวตเก่าของเราเห็นไหม มันกำลังหมุนติ้ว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 อยู่ คาบิบาร่า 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 <laughs> โคตรชอบเลยคาบิบาร่า เป็นสัตว์ในตำนาน สัตว์เลี้ยงทั้งหมดในระยะเวลา 14 นาทีจะไม่สูญเสียความหิวและจะได้รับ 3.33 3.36 XP ทุกๆวินาที คือหมายความว่าไม่ให้สัตว์มันหิวโหยใช้ได้อยู่แหละ เอ้า ปูบ้านไหนมาขโมยเงินผมไป ฮะ ปูบ้านไหนวะ เจ้าปลาทอง โอ้โห อันนี้เป็นสีแดงเลยเนี่ย สีแดงแต่ทำไมในประวัติของเรามันเป็นสีนี้ อ๋อ ถ้าเราซื้อมามันก็จะมีการเปลี่ยนสีแล้วแต่ที่เราได้มานะครับ เอาละ ปลาทองเป็นสัตว์ มิทิคอล เมื่อฟักไข่มีโอกาส 3.29% จะได้ไข่กลับคืนมา ไม่สามารถกู้คืนไข่ฟรีเมนต์พิเศษได้ อ๋อ มันการทักษะไข่เหรอ มาครับ มีประโยชน์ไหม ผมดูว่าจะได้แมงปอแล้วนะ ตั๊กแตนตำข้าวเป็นสัตว์ในตำนาน อันนี้เป็นตัวแปรเหรอ แปรพืชเหรอ ที่หมายถึงอ่ะ ก็ได้อยู่แหละครับ แต่ผมจะไม่ใช้นะ ผมจะใช้เป็นเจ้าตัวไดโนเสาร์นะครับ อ้าว ใครปล่อยแรคคูนมาเนี่ย แล้วก็มีเมล็ดสายพันธุ์ใหม่นะ มันเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะครับทุกคน ผมดูออกแล้วมันคือสตรอเบอรี่ยักษ์ ขนาดดูเมล็ดก็ยังดูออกแล้วเนาะ ทุกคนว่าไหม น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์ นี่ไง เครื่องดูดฝุ่นความเงียบสงบ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นสีแดง นี่ไง รุ่นสีแดงความเงียบสงบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า กดดูด อู้ ว้าว มี2อัน สีแดง สีแดงมีไหม สีแดง2อัน ตรงนี้ดีกว่า โฟนดอกไม้เรา ปีน มันปีนไม่ถึง <laughs> มา เอ้ยเจ้าหรอจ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 อปีนถึงแล้ว อยู่ตรงนี้เพื่อโดนดอกไม้ด้วย สีขาว เปิด อู้ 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 โอ้ my god 36 กว่าอัน สีแดงมีไหม สีแดงมีอยู่ฮะ สีแดง5อัน RA โห เพียบ นะ คุณแรกคูณมีอะไรขายไหมครับ เราจะซื้อบ่อน้ำไปให้ลิงไหม ไม่เอา ไม่เอา แล้วก็มีดอกไม้มาใหม่เป็นดอกสีฟ้า แล้วก็ผมก็ได้ปลดล็อกมาถึงจุดนี้แล้ว แต่ว่าเรามีสัตว์มาใหม่แล้วครับทุกคน มันเหมือนโปเกมอนสายฟ้าเลยอะ เราอยากได้อะ สีฟ้า เอาไปครับ สีฟ้า เอาไปครับ ได้5แต้ม แล้วก็มาซื้อ อันนึง เราสามารถเปลี่ยนหมวกการขายได้โดยใช้เงิน1 ล้านบาท ปุ๊บเปลี่ยนเลยนี่ สามารถซื้อขายได้แล้ว โอเค มีขายได้มีอะไรขายไหม โอ้ มีหลายอย่างอยู่นะ มีกล่องสุ่ม กล่องสุ่ม ว่าแต่ไอ้ กล่องเนี้ยที่เราได้มาเราได้ลินจา 30% แล้วก็ได้ลินจาดำ 30% โห ถือว่าได้ยากขนาดหลวงพ่อลองได้ยากเลย ซื้อไข่ได้แล้ว อันนี้เชิญเชิญ เห็นไหมครับ พอเราใส่มันก็ค่อยเติม มา ใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่ปุ๊บ อ้าว ใส่เข้าไป เอ้ย มันมีแต่สีฟ้า อันนี้สีอะไร ฟ้าเหมือนกัน สีแดงไม่มีแล้วเหรอ มีแค่2อันเอง จำแม่เราเก็บมา4-5อันเลยนะ สีแดง L อันนี้มันก็ชื่อเหมือนกันหมดเลยอะ ไหนวะเนี่ย เอาเติม มีอีกแล้ว เจอแล้ว ที่แท้มาอยู่อันแรก ชึบ ทำการประสม ปุ๊บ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  แล้วก็ได้หีบกล่องมา แล้วก็ทำการกดปุ่ม ได้แล้ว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 โอ้โห ได้แมวกวักเหมือนเดิม ว่าแต่แมวกวักนี่มีความสามารถอะไรนะ มาเนฟิเก เอาใหม่ มาเน กิเนโกะ เป็นสัตว์ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาแน่เลย มันหาง่ายจะตาย ทุกๆ2นาที โบกมือและเชิญชวน โชคลาภ ที่ให้โอกาส 8% จะคืนผลไม้กลับสู่คลังสินค้าของคุณเป็นเงิน 10.34 SL ผลไม้ที่หายากกว่าจะมีโอกาสได้รับเงินคืนน้อยกว่า ดีเลย ดูหน่อยที่มันเลยอันนี้การมารวมตัวอะไรกันเนี่ย มีของมีอะไรขายเนี่ยดูซิ เห็นเขารวมตัวกันเยอะจังเลยไม่มีอะไรขาย นี่ไง ว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆ ก็วางโอเค 4 ชั่วโมง ก็ถ้าหากได้หมาจิ้งจอกเมื่อไหร่ก็เท่านั้นแหละนะ ครั้งนี้เอาไปแลกปุ๊บผมก็เอาไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นใหม่ 19 อัน เอาไปแลกเหรียญ 4 เหรียญ ซื้อ เครื่องดูดฝุ่น 2 กับสีแดง 1 มา แล้วก็กล่องสุ่มเพิ่ม เนี่ยผมอยากซื้อต้นไม้นี้อ่ะ เดี๋ยวลองแลกดูก่อนนะ จะได้ไหม 4 ล้าน ไม่มี มา 8 ล้านไม่มี 8 ล้านอีก 16 ล้าน มีไหม 22 ล้าน โอ้ย เดี๋ยวเงินจะหมด เฮ้ย ทุกคน ผมว่าเงินผมจะหมดแล้วอะ เอาครั้งนี้ แลกครั้งสุดท้าย ไม่มีไม่เอา มีไหม มีไข่ อันนี้ ไม่ขาย โอ้โห ต้นไม้หนาม เป็นของหายากสุดเลย ส่วนเมล็ดนี้ เมล็ดที่มันเป็นกลมๆ แบบว่าเป็นหินลอย เป็นหินเรียงกันน่ะ เป็นเมล็ดนี้นะครับทุกคนนี่ เป็นเมล็ดนี้เลย มันดูสวยนะ ถ้าเราเอาไปตกแต่งมันดูสวยมากๆเลย แต่แถวๆเนี้ยผมก็เว้นระยะไว้นะ แต่ไม่รู้จะปลูกอะไรเดี๋ยว ผมกะว่าจะจัดสักหน่อยอ่ะ จัดให้มันไปอยู่ข้างหน้าให้หมดเลยอ่ะ ข้างหลังเราจะไว้ปลูกต้นไม้ใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นพวกผึ้งเอาไว้อยู่ข้างหน้า ต้นผึ้งหรือต้นอะไรอย่างเงี้ย เราจะจัดสักหน่อยเดี๋ยวข้างหน้าแล้วกันที่ผมจัด สุ่มอันสุดท้าย ชึบ แม่ไม่ได้แอปเปิลทองครับ โอเคทุกคนนะ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ครั้งนี้ผมมาแค่อ่านประวัติของเจ้าพวกสัตว์แล้วก็เลี้ยงสัตว์ และทำกิจกรรมอีเวนต์ใหม่นะครับทุกคนผมมีอยู่แค่นี้นะครับ หากครั้งหน้ามีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับโอเค หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย วู้ฮู้